เอาเอาเอาซื้อมาทำหนีไม่มีคนไม่มีคนเดียว มันเดินก็ไม่มี
ชอบไหมมีเปตองไหม
เอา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 เดี๋ยวเลื่อนไป เดี๋ยวไปนั่งคุย
เดี๋ยวผมจะไปขอจะโยนกัน
ครับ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  นี่สวยเนี่ย เออถูกต้องนี่ถูกใจ
<laughs>
เราชอบโครงแบบนี้ เราไม่ชอบโครง
แอโร่แอโร่
เออเออทนเออเอโร่
ครับ
ไม่น้องเสีย ลงชื่อสามคันแล้วขายไปซื้อคันนี้
อืม
นี่ชอบเอโร่นี่เพื่อน
แต่นี่ว่าน่าจะปั่นสบายนะครับผมว่าตัวนี้
อืม นี่นี่สวยชอบนะนี่ชอบนะ นี่ยางก็ดียางไม่เฉลินแข็ง
มิชลิน แต่ลื่นครับ
อืมอันนี้มันยี่ห้ออะไรนี่เอาเอาจะว่ามัน
จะว่าเหมือนกันครับ
เออนี่อันนี้อันนี้แพงกว่าอันนี้ละกี่หมื่นห้าหมื่น
อันนี้ ไม่
เออเออนี่นี่ลุงจะขายคันคันคันเก่า มันจะขายว่าจะขายจะไปซื้อจาว่าไปซื้อจาว่าสีขาวที่ที่มันที่มัน
จะว่า
ที่มันลงอยู่ในนั้น จาว่าโซโลนาสีขาว เออหมื่นเก้าพันหมื่นเก้าพันเก้าร้อย
อืม
สีขาวชอบสีขาวนี่อยากได้อันนี้อยากได้สีขาวแต่มันไม่มี
ตอนแรกผมก็อยากได้สีขาวแล้วผมว่ามันสกปรก <laughs> ดูขนาดขนาดสีนี้ครับ
กระเป๋าเหรอ ไม่มันเอาล้างได้หรอกแต่สีขาวมันดูเท่ดีนะมันขี่ไปง่าย
ใช่ใช่สีขาวดูดูดูเด่นครับดูเด่น
อืมโอ้โหมันแบบนี้เลยนะจะว่านะ
ครับ
ยอดเลยยอดยอด
ไฮบริดใช่ไหมครับอันนี้ตัวนี้
เออไฮบริดไฮบริดไฮบริด อันนี้เดี๋ยวนี้มันเดี๋ยวนี้รุ่นนี้ไม่มีแล้วนะเห็นตรงนี้นะ
อืม
มันจะไปเป็นเสือหมอบแล้วแบบเนี้ยสีเนี้ย
ใช่ครับ
สีนี้แบบเนี้ยนี่นำมาจากไหนนี่
มาฉลองครับ
เหรอ
ฉลอง
ไม่ฉลองเลย
ครับ
โอ้โห
อืมไม่ไกลฉลองนิดเดียว
โอ้ยไม่ไกลหรอนะ นี่ลงอยู่ตรงนี้อยู่ในเมืองนี่อยู่นี่ไกลนะ
โอ้
เหลือไม่ฉลองไม่ไกลนะแต่ไม่เป็นไรละน้อง มี
เรื่อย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 
มีพลังแข็งแรงไปเรื่อยฉลองนี่โยโยฉลองเลยแถวฉลอง
<laughs> อยู่ห้าแยกเลยครับ
อ๋อห้าแยกเลย โอ้โหสุดยอดนะ ยอดนะสุดยอดนะ ตอนแรกลงขี่ใหม่ๆลงคิดว่ายางหัวล้านมันจะลื่นนะทีแต่มันหาลื่นไม่ไม่ไม่ลื่น
มันมันไม่ได้ลื่นอะไรหรอกครับ
แต่เราไม่ได้
อืม
บางอันทำไมมันใหญ่อะบางอันนะโค้งเยอะบางอันนะโค้งเยอะใหญ่นี่นะนี่อันนี้มัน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 ดูดีเห็นไหมเล็กนะ
โอ้
นะ
นิดเดียว
นะ
มีนิดเดียว
เอออันนี้มันมันบางคันเห็นไหมมันใหญ่อะ มันไม่สวยนะลุงว่า
มันมันมีสองแบบก็เสือหมอบก็คืออันนี้แบบ aero แล้วก็อีกแบบมันก็แบบออราวขี่สบายอะไรอีกแบบนึง
นี่นี่ต้อง aero นะนะนี่ aero
อันนี้แอโร่
พอเราลงนี่ aero ไฮบริด โซโลนาอันนี้มันเป็นรุ่นรุ่นที่สอง มันจะซื้อรุ่นที่สามนี่ซื้อแบบนี้ถ้าซื้อถ้าซื้อแบบนี้สองแบบนี้เหรอถ้าไปซื้อไอ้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 แบบนี้ยัง ตรงตรงลุงไม่ชอบ
เอาแบบท่อท่อตรงไม่ชอบใช่ไหม
ไม่ชอบไม่เอาไม่เอาไม่เอา อ๋อลุงไปก่อนหลานลุงไปเข้าห้องน้ำก่อน
ครับครับ
โอ้สวยสวย
ขับรถดีๆครับ
ลุงยก